สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับมาสเตอร์อีกครั้งในวิชาภูมิศาสตร์ในเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติ เรื่องนี้มีอะไรที่น่าสนใจไปดูกันเลยครับ ภัยพิบัติทางธรรมชาติเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนเปลือกโลกซึ่งสร้างความสูญเสียให้แก่ชีวิตสิ่งปลูกสร้างรวมถึงสิ่งแวดล้อม ภัยพิบัติทางธรรมชาติแบ่งออกเป็นสี่ประเภทดังนี้ หนึ่ง ภัยพิบัติทางธรณีภาค ได้แก่ แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด สึนามิ แผ่นดินถล่ม ภัยพิบัติทางบรรยากาศภาค ได้แก่ ฝนฟ้าคะนอง พายุหมุนเขตร้อน พายุทอร์นาโด สาม ภัยพิบัติทางอุทกภาค ได้แก่ อุทกภัย สี่ ภัยพิบัติทางชีวภาค ได้แก่ ไฟป่า และภัยแล้งครับ นักเรียนครับ เรามาดูเรื่องแรกในเรื่องของ ภัยพิบัติทางธรณีภาค ภัยพิบัติทางธรณีภาคเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นเป็นประจำจากพลังงานภายในโลกที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลก เรามาดูในเรื่องของแผ่นดินไหวกันครับ แผ่นดินไหว เกิดจากการสั่นสะเทือนของเปลือกโลกในระดับขนาดที่แตกต่างกัน หากมีขนาดมากกว่า ห้า จะเป็นการสั่นสะเทือนที่รุนแรง ทำให้เกิดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินจำนวนมาก ในแต่ละปีทั่วโลกมีแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเป็นแสนครั้ง และแต่ละวันเกิดขึ้นหลายร้อยครั้งครับ กระบวนการเกิดแผ่นดินไหว กระบวนการเกิดแผ่นดินไหวเกิดจากมีการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อนมีพลังในแผ่นธรณีภาค เกิดการสะสมแรงเค้นและความเครียดอย่างช้าๆใต้เปลือกโลก เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน รอยเลื่อนในแผ่นเปลือกโลกจะปลดปล่อยพลังงานที่สะสมใต้เปลือกโลกเป็นคลื่นไหวสะเทือน สามารถแบ่งประเภทรอยเลื่อนได้ดังนี้ หนึ่ง รอยเลื่อนปกติ เป็นรอยเลื่อนที่หินเพดานเลื่อนลงเมื่อเทียบกับหินพื้น สอง รอยเลื่อนย้อน เป็นรอยเลื่อนที่หินเพดานเลื่อนขึ้นเมื่อเทียบกับหินพื้น ถ้ารอยเลื่อนย้อนมีมุมเท่ากับหรือน้อยกว่า สี่สิบห้า องศา เรียกว่ารอยเลื่อนย้อนมุมต่ำ สาม รอยเลื่อนตามแนวระดับ หรือรอยเลื่อนเหลื่อมข้าง เป็นรอยเลื่อนในหินทั้งสองด้านเคลื่อนตัวในแนวราบเฉือนกัน การกระจายแผ่นดินไหวของโลก จากแผนที่แสดงให้เห็นถึงลักษณะสีที่ระดับแตกต่างกัน เช่น สีเหลือง มีความตื้นอยู่ที่ระดับ ศูนย์ถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตร ระดับปานกลาง หรือสีส้ม อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดถึงสามร้อย กิโลเมตร สีแดง มากกว่า สามร้อย กิโลเมตร แผนที่รอยเลื่อนที่มีพลังในประเทศไทย การเกิดแผ่นดินไหวในประเทศไทย เกิดจากการปลดปล่อยพลังงานที่สะสมของรอยเลื่อนที่มีพลังจำนวน สิบสี่ กลุ่ม พบอยู่ในภาคเหนือ ภาคตะวันตก และภาคใต้ของประเทศไทย เนื่องจากเป็นรอยเลื่อนที่มีขนาดเล็ก ทำให้เกิดแผ่นดินไหวที่ไม่รุนแรงมาก ผลจากแผ่นดินไหว หนึ่ง อาคารบ้านเรือนเสียหาย สอง เกิดเพลิงไหม้ สาม สึนามิ สี่ ดินถล่ม การปฏิบัติตนในขณะเกิดแผ่นดินไหว ก่อนเกิดภัย เราต้องติดตามข่าวสาร เตรียมของเครื่องใช้ที่จำเป็น และสังเกตพฤติกรรมสัตว์ ในขณะเกิดภัย ให้หลบอยู่ใต้โต๊ะ ห้ามใช้ลิฟต์ หลังเกิดภัย ให้ตรวจสอบว่าร่างกายของเราได้รับบาดเจ็บหรือไม่ และสวมรองเท้าเพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำ และรีบออกจากอาคารนั้นโดยเร็ว ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของภูเขาไฟปะทุ ภูเขาไฟปะทุเป็นปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่มีความรุนแรงแตกต่างกันไป ตามลักษณะการปะทุของประเภทการปะทุ โดยทั่วโลกมีภูเขาไฟที่มีพลังประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ลูก ภายใต้เปลือกโลกมีการไหลเวียนของแมกมาอยู่ตลอดเวลา เมื่อเปลือกโลกมีจุดอ่อน เช่น รอยต่อระหว่างเปลือกโลก การเคลื่อนที่ของเปลือกโลก ในบริเวณรอยต่อดังกล่าว มีการมุดตัวเข้าหากันหรือแยกออกจากกัน ทำให้แมกมาที่อยู่ภายใต้มีแรงดันที่สูง จึงเคลื่อนตัวขึ้นสู่ผิวโลก ผ่านรอยแตกของชั้นหินต่างๆ ลักษณะการปะทุขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของแมกมาในบริเวณนั้นๆครับ การกระจายภูเขาไฟของโลก จากแผนที่แสดงให้เห็นถึงการกระจายภูเขาไฟจำนวนมาก บริเวณที่เรียกว่าวงแหวนแห่งไฟ โดยมีลักษณะเหมือนเส้นเกือกม้า ความยาวประมาณ สี่หมื่น กิโลเมตร วางตัวขอบตามมหาสมุทรแปซิฟิก แนวภูเขาไฟและบริเวณแผ่นเปลือกโลก โดยมีภูเขาไฟตั้งอยู่ในวงแหวนมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบสอง ลูก จึงทำให้เกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดบ่อยครั้งครับ ผลที่เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟมีหลายลักษณะดังนี้ หนึ่ง แก๊สภูเขาไฟ แก๊สภูเขาไฟมีความเป็นกรดจัดและลอยขึ้นสู่บรรยากาศ เมื่อฝนตกลงมาจะกลายเป็นฝนกรดที่เป็นพิษ ซึ่งทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนัง สอง ทีฟรา เป็นตะกอนภูเขาไฟที่ถูกพ่นออกมาสู่บรรยากาศ และอยู่รวมกันรอบภูเขาไฟ เมื่อเวลาผ่านไปจะเกิดการผุพัง และอาจเกิดการถล่มสร้างความเสียหายต่อชีวิตและสิ่งปลูกสร้าง สาม ลาวา เป็นลาวาเหลวที่ไหลออกจากปล่องภูเขาไฟ หรือรอยแตกของเปลือกโลก มีลักษณะเหมือนลำธารลาวาไหลเคลื่อนที่อย่างช้าๆ ก่อนที่จะแข็งตัว สามารถทำลายอาคารและทรัพย์สินที่เคลื่อนผ่านได้ สี่ แผ่นดินถล่มจากภูเขาไฟปะทุ แรงสั่นสะเทือนและแรงดันของแมกมาทำให้หิน ดิน บริเวณด้านข้างของภูเขาไฟ เกิดการพังทลายเป็นแผ่นดินถล่ม ห้า ลาฮา มีลักษณะเป็นโคลนที่เกิดจากการทับถมของฝุ่นและเถ้าธุลีของภูเขาไฟ รวมตัวกับน้ำและฝนหรือหิมะที่ละลายไหลลงสู่พื้นดินด้านล่างของภูเขาไฟ ทำลายบ้านเรือนและพื้นที่เกษตรกรรม หก หินตะกอนภูเขาไฟหลาก เป็นเศษฝุ่น เถ้าธุลีและเศษหินภูเขาไฟที่มีอุณหภูมิสูงมาก ปะทุออกจากปล่องภูเขาไฟ แล้วไหลสู่ด้านล่างอย่างรวดเร็ว และเผาไหม้ทำลายสิ่งต่างๆ การปฏิบัติตนในขณะภูเขาไฟปะทุ ก่อนเกิดภัย ให้ติดตามข่าวสารและการวางแผนช่องทางในการติดต่อสื่อสาร ขณะเกิดภัย ให้อพยพออกจากพื้นที่เสี่ยง และห้ามหลบในอาคารที่ไม่แข็งแรง หลังเกิดภัย หากอาศัยอยู่ศูนย์อพยพชั่วคราว ให้รอฟังประกาศจากทางราชการให้อพยพกลับ สึนามิ สึนามิคือคลื่นที่เกิดจากแผ่นดินไหว และภูเขาไฟปะทุอย่างรุนแรงใต้ทะเลหรือมหาสมุทร และเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง กระบวนการเกิดสึนามิมีดังนี้ หนึ่ง เกิดแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟปะทุใต้มหาสมุทร จะกระตุ้นให้เปลือกโลกเคลื่อนตัว เกิดคลื่นกระจายออกทุกทิศทาง สอง คลื่นใต้ทะเลลึกมีความยาวคลื่นมาก เคลื่อนตัวด้วยความเร็ว เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง สาม เมื่อใกล้ชายฝั่ง คลื่นจะลดความเร็วและมีความสูงเพิ่มขึ้น โถมเข้าทำลายสิ่งต่างๆ สาเหตุของการเกิดสึนามิ แผ่นดินไหวใต้ทะเล ภูเขาไฟปะทุใต้ทะเล แผ่นดินถล่มใต้ทะเล อุกกาบาตตกในทะเล การกระจายสึนามิของโลก จากแผนที่แสดงให้เห็นว่าพื้นที่เสี่ยงภัยสึนามิอยู่บริเวณชายฝั่งทะเล โดยบริเวณที่มีความเสี่ยงมากจะอยู่บริเวณแนววงแหวนแห่งไฟ เช่น ประเทศญี่ปุ่น ชายฝั่งของประเทศจีน หมู่เกาะในประเทศอินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ ในขณะที่พื้นที่เสี่ยงปานกลางอยู่บริเวณชายฝั่งประเทศออสเตรเลียและแอฟริกาเป็นต้น ผลกระทบจากสึนามิ หนึ่ง ชายฝั่งเสียหาย สอง แหล่งน้ำจืดกลายเป็นน้ำเค็ม สาม อาคารบ้านเรือนเสียหาย สี่ เกิดการสูญเสียชีวิต การปฏิบัติตนในขณะเกิดสึนามิ ก่อนเกิดภัยให้ติดตามข่าวสารและเตรียมของเครื่องใช้ที่จำเป็น ขณะเกิดภัยให้อพยพไปยังพื้นที่สูงที่น้ำท่วมไม่ถึง หลังเกิดภัย ฟังประกาศและอพยพเมื่อสถานการณ์ปกติ และห้ามอยู่ใกล้สิ่งปลูกสร้างที่เสียหาย แผ่นดินถล่ม แผ่นดินถล่มเป็นภัยที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของมวลดินและเศษหินด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก โดยมีน้ำหนักหรือแรงสั่นสะเทือนเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ตามบริเวณพื้นที่ลาดชันของภูเขาอาจเกิดขึ้นช้าๆหรืออย่างฉับพลัน ก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน สาเหตุของแผ่นดินถล่ม หนึ่ง ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน สอง สภาพภูมิประเทศเป็นหุบเขาและมีความลาดชันมาก สาม การตัดถนนผ่านภูเขา สี่ การตัดไม้ทำลายป่า ห้า การสร้างสาธารณูปโภค หก การใช้ที่ดินไม่เหมาะสม เช่น การทำเหมือง การทำเกษตรในพื้นที่ลาดชัน ผลกระทบจากแผ่นดินถล่ม หนึ่ง บ้านเรือนเสียหาย สอง พื้นที่เกษตรเสียหาย สาม ถนนตัดขาด สี่ เกิดการสูญเสียชีวิต การปฏิบัติตนในขณะเกิดแผ่นดินถล่ม ก่อนเกิดภัยให้ติดตามพยากรณ์อากาศและสังเกตสัญญาณเตือนภัยทางธรรมชาติ ขณะเกิดภัยให้อพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงภัย ห้ามเข้าใกล้ลำน้ำ หลังเกิดภัย ห้ามเข้าใกล้บ้านเรือนที่ได้รับความเสียหาย ทำทางเบี่ยงดินและทางน้ำ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนในเรื่องของภัยพิบัติทางธรณีภาค ซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับเราตลอดเวลา มาสเตอร์หวังว่านักเรียนจะมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติทางบรรยากาศภาคในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ